อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับรีวิววิธีการซื้อนะครับหูฟังสำหรับนักเล่นเกมนะครับหรือหูฟัง gaming นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ2ยี่ห้อนะครับที่มีความน่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แพงที่สำคัญเนี่ยมันเป็นหูฟังแบบหัวเสียบแบบ2ชนิดที่ต่างกันนะครับชนิดแรกเนี่ยผมอันนี้เป็นของ Oker นะครับโมเดล M2 นะครับผมจะเป็นอันใหญ่แล้วก็จะมีฟองน้ำนุ่มนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยเหมือนราคาประมาณไม่เกิน300นิดๆนะครับจุดเด่นของมันคือหัวมันจะเป็นแบบ USB นะครับขออนุญาตผมจะถอดให้ดูนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยหัวจะเป็นแบบ USB เลยนะครับข้อดีของมันก็คือไม่ต้องแยกสายไมค์กับสายลำโพงนะครับเพราะว่า สายเดียวเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะรวมการทำงานของทั้งหูฟังแล้วก็ลำโพงไปเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของมันเป็นข้อดีหูฟังแบบสาย USB นะครับก็จะมีไฟอีกอันเนี่ยเป็นหูฟังแบบ Logitech นะครับอันนี้เนี่ยคือผมใช้มานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นหูฟังที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่า มันมีขนาดที่เล็กนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ คุณภาพไมค์เนี่ยบอกตรงว่า Logitech เนี่ยดีที่สุดเท่าที่ผมใช้หูฟังมานะครับแต่ Logitech ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หัวแบบเป็นหัวแบบเก่านะครับจะเป็นหัวแบบหัวแหลมแล้วกันผมขอเรียกว่าหัวแหลมก็คือ จะมีการแยกนะครับระหว่างสายลำโพงนะครับกับสายไมโครโฟนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือต้องใช้ช่องเสียบ2ช่องนะครับสมมุติว่าเราจะเสียบ ลำโพงกับหูฟังเนี่ยถ้าเราอยากใช้ทั้ง2อย่างเนี่ยเราก็ต้องเสียบ2สายนะครับในขณะที่แบบหัว USB เนี่ยก็คือเสียบสายเดียวใช้ได้ทั้ง2อันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียระหว่าง Logitech นะครับหูฟังแบบ Logitech ตัวนี้กับOker แบบครอบหูตัวใหญ่เนี่ยมันต่างกันยังไงจากที่ผมใช้งานนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยก็ต้องยกให้กับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าคือมันจะครอบหูได้มิดกว่าลดเสียงรบกวนได้ดีกว่านะครับอันนี้คือข้อดีนะครับอีกอย่างนึงก็คือมีไฟนะฮะมันมีความสวยงามมีไฟแต่ของ Logitech เนี่ยจะไม่มีไฟมาให้นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของหูฟังแบบตัวใหญ่แบบครอบหูมิดๆเลยนะสำหรับคนที่แบบอยากซื้อระหว่างแบบหูฟังแบบครอบหูเล็กหรือว่าหูฟังแบบครอบหูใหญ่เนี่ยต่างกันยังไงแต่ว่า ข้อเสียที่สำคัญของหูฟังครอบหูใหญ่เนี่ยมันมีนะครับก็คือ ถ้าเป็นแบบครอบหูใหญ่อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เล่นอยู่ในห้องแอร์นะครับเล่นแบบเปิดพัดลมธรรมดาอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมจะใช้เวลาเล่นต่อเนื่องได้ไม่นานนะครับเต็มที่ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ต้องถอดพักแล้วเพราะว่าจะรู้สึกว่าหูเราอ่ะจะร้อนเพราะว่ามันเวลาเราเปิดพัดลมแล้วเนี่ยเหมือนมันบังลมไม่ให้เข้าหูนะครับแล้วก็บางทีเนี่ย บางจังหวะมีเสียงดังเนี่ยเขาปวดหูได้เลยนะครับตัวนี้ บอกตรงว่าตัวนี้ก็ปวดหูได้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นกับ Logitech เนี่ย Logitech ตัวเล็กนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะรุ่นอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แต่ว่า Logitech เนี่ยมันมีหลายซีรีส์นะครับแต่ผมชอบก็คือผมชอบแบบบางมากกว่าเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ปวดหูนะครับอันนี้เนี่ยฟองน้ำมันลอกไปแล้วนะเพราะว่าผมใช้งานค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าถ้าถามผมระหว่างตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย มันแล้วแต่คนแต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมว่านะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อาจจะไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะครับหรือไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหูฟังแบบเล็ก1ก็คือน้ำหนักก็จะไม่มากเท่านะครับ น้ำหนักไม่มาก2ก็คือใส่ต่อเนื่องได้เวลานานนะครับเวลาเปิดพัดลมเนี่ยลมมันก็จะแบบระบายได้ดีหน่อยแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นหูฟังแบบใหญ่นะครับเวลาเราใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นทับเข้าไปถ้ากรอบแว่นเราหนาอย่างเงี้ยถ้าไอเขาเรียกว่าอะไรนะก้านแว่นนะเราหนามันจะมีปัญหาเวลาเราติดตรงนี้นะครับไม่งั้นต้องไปซื้อแว่น gaming ที่ ก้านแว่นเนี่ยจะบางๆถึงจะใช้กับรุ่นนี้ได้ดีนะครับแต่สำหรับตัวนี้เนี่ย กรอบแว่นที่หนาๆหน่อยก็ไม่มีปัญหามากนะครับเพราะว่า เหมือนตัวนี้มันบางอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยผมเอาสกอตเทปมาแปะไม่ให้มันเคลื่อนนะครับเพราะมันชอบหนีบผมถ้าเป็นอันจริงๆเนี่ยจะสวยงามกว่านี้นะครับไม่ใช่เอาซื้อมาเป็นแบบนี้นะ ก็ใครชอบแบบไหนก็ซื้อต่างแตกต่างกันนะครับถ้าชอบแบบเล่นในห้องแอร์ หรือไม่ได้สนใจเรื่องการระบายอากาศเนี่ยแนะนำซื้อตัวใหญ่นะครับ Oker M2 โมเดล M2 ไปเลยนะครับหัว USB ก็ดีนะครับเสียบครั้งเดียวคือใช้ได้ทั้งไมค์แล้วก็ หูฟังไปเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบบางๆนะฮะผมไม่แน่ใจว่า Logitech ปัจจุบันเนี่ยเขามีแบบ USB หรือยังนะครับถ้าใครชอบแบบบางๆไม่หนักมากนะครับ ใส่แล้วไม่ได้ปวดคอปวดอะไรอย่างเงี้ยแนะนำ Logitech ตัวนี้นะครับ อีกข้อดีหนึ่ง ขออภัยครับอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยก็คือเวลาสมมุติใส่ไมโครโฟนแล้วเนี่ยอัดแล้วเสียงแตกนะครับเสียงแตกหรือว่าเปิดพัดลมแล้วเสียงเข้าเนี่ยให้ซื้อฟองน้ำล้างจานนะครับอันนี้ผมซื้อจากเซเว่นนะก้อนหนึ่งน่าจะไม่เกิน20บาทหรือ5บาทนั่นแหละ ขอไปครับเป็นหวัดซื้อฟองน้ำล้างจานเนี่ยมานะครับแล้วก็ตัดเป็นรูเล็กๆแล้วก็เอาเสียบใส่ไมค์นะฮะเห็นไหมครับจะมีรูตรงนี้ เสียบใส่ตรงไมค์ตรงนี้ขออนุญาต เสียบใส่เข้าไปนะครับ เสียบแล้วปุ๊บ มันอาจจะดูตลกหน่อยนะครับแต่ว่ามันช่วยลดเสียงแตกนะครับหรือลดเสียงพัดลมเข้ามาได้ดีมากๆเลยเวลาผมอัดคลิปเล่นเกมอย่างเงี้ยใช้อย่างนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปซื้อเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่หุ้มฟองน้ำราคาแพงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดใครมีงบอยากซื้อแบบหูฟังดีๆที่มันกันเสียงรบกวนได้ก็ซื้อมานะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีงบและอยากทำ DIY แบบผมเนี่ยผมเลยลองมาแล้วนะครับใช้ได้กับ2รุ่นเลยนะฮะ ถือว่าอัดเสียงออกมาได้นุ่มโอเคนะครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์เล่นเกมนะครับสวัสดีครับ